คั้นส้มผักค่ะ คั้นยั่วๆเลย ล้างจักสามน้ำ เทน้ำใส่ค่ะ ล้างน้ำให้มันสะอาดสะอาด คั้นส้ม คั้นผักส้ม ผักกาดดอง แซ่บๆ กินกับบักพริกดิบ หอมหอม คั้นส้มผักกาดดองจ้า แซ่บๆ กินกับบักพริกดิบ มาจ้า มาจ้า มาดูกันเลย ผักกาดดองเราอีกสองมื้อก็เป็นแล้วนะจ๊ะ ใส่เกลือใส่ข้าว เอาไว้จักประมาณสองคืนจ้า ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง จะมีข้าวเหนียวเนาะจ้า คั้นให้เขาจนอ่อนๆ สิได้กิน สิได้กินผักกาดดองแซ่บๆ แซ่บๆจ้า ผักกาดดองแซ่บๆ คั้นผักกาดดองจ้า ล้างน้ำสักสามน้ำแล้วก็เอาข้าวใส่ ข้าวเหนียวใส่จ้า หอม ล้างน้ำด้วยนะจ๊ะ ล้างสักสามน้ำเลย ใส่เกลือ ล้างน้ำออก เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งแล้วนะจ๊ะ ล้างน้ำจ้า ล้างน้ำ ล้างน้ำที่มันขมๆออก แล้วเราก็เอาข้าวใส่ แค่นี้เองจ้า ก็เสร็จแล้ว ผักกาดดอง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะจ้า วันนี้ สวัสดีจ้า